กินขึ้นไป
อะไรอีหยัง อ๋อ
คือสัตว์
กินกับข้าวไปสิ
ฟัง เขาเอามาให้แล้วก็มี ซื้อแบบไม่ต้องให้ซื้ออีกเลยเหรอ อันหนึ่งใช้เดือนหนึ่ง แต่เห็นหมอในว่าใช้ยาพ่นนี้มันแค่ กดอาการ มันเป็นกดอาการไว้ ก็เลยรักษาแบบหลายๆแบบเข้าไป กดอาการไว้ด้วย แล้วก็หาวิธีแก้ด้วย ไปเรื่อยๆแก้ไม่ทันแก้ไม่ได้ก็ตาย ตายแล้วใครจะสอน เรียนพระไตรปิฎกง่าย พระไตรปิฎกเป็นทางออกที่ดีมาก บอกไว้ชัดนะ บาปน้อยๆนะ ไม่ต้องมาก บาปน้อยๆพาให้เราทนทุกข์เป็นล้านล้านปี บาปนิดเดียวไม่ต้องมาก ที่เขาพูดว่า100 ปี1,000 ปีหรือ500 ปี500 ชาติ500 ชาติที่ว่าเนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า500 ชาติและคนในโลกนี้ ชาวพุทธมักพูดอยู่ว่า500 ชาติ500 ชาติ มักพูดจนติดปาก เพราะได้ยินบ่อย500 ชาตินี่นะต่ำสุดคือชาติหนึ่งนี้นะ ชาติหนึ่งที่ต้องทรมานเนี่ยคือ1 ล้านล้านปี กับ 642,500 ล้านปีนี่แหละชาติหนึ่ง ที่จะต้องไปทรมานตรงนั้นก่อน แล้วนับอยู่ในนั้น500 ครั้งก่อน แล้วจึงจะได้มาเกิดในมนุษย์โลกแบบทุกข์ทรมานยากจนเกิดในถิ่นดินแดนกันดารหรือในที่เจริญแต่ ถูกภัยพิบัติแบบเสียหายยับเยิน จนไม่มีที่ขี้น้ำเต็มอยู่ก็ไม่มีน้ำดื่ม ไม่มีที่ขี้ไม่มีน้ำดื่มแต่น้ำเต็มอยู่นะส้วมก็มีแต่ขี้ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ในไทยก็มีอยู่หลายที่ แต่ก็มีคนเข้าช่วยสำรองได้ง่าย แต่ที่ 2-3 ล้านคนไม่มีที่อยู่เช่นปากีสถาน คิดดูนะว่าจะอยู่ยังไง
20 ล้านนะปู่เดือดร้อน20 ล้านคน
โอ้ 20 ล้าน 20 ล้านลืม
20 ล้าน ครับ
20 ล้านที่ไม่มีที่อยู่
20 ล้าน
ป่วย2 ล้าน ที่รู้ว่าป่วยแล้วนะเนี่ยที่เช็คออกมาว่าป่วยแน่นอนนะนอนเรียงแถว ที่ขี้ก็ไม่มีเมื่อมันปวดขี้ก็ต้องเบ่งปื้ดออกตรงที่อยู่นั่นแหละ บางรายก็หันก้นไปจุ่มน้ำปั๊บจุ่มน้ำข้างๆนั่นน่ะปูดน้ำก็ไหลไป ควายก็ขา ชี้ฟ้าโดเดไปเรื่อยๆเก่งกว่าอะไรไอ้แพะแกะวัว โอ้ย เนี่ยอยากไปเกิดดินแดนอย่างนั้นไหมพวกเรา ถ้าไม่อยากไปบาปน้อยเดียวนะ มันพาไปแบบนั้นบาปนิดเดียว นิดขนาดไหนสมมุติว่าพ่อบอกว่านี่อย่าไปกินเหล้านะมันอันตราย ไปกินปั๊บ อันกินอยู่เก่านั้นอันละ500พ่อบอกปั๊บเนี่ยอันละล้านทีนี้ นั้นคูณเข้าทีนี้ก็จะผ่านออกมาทีนี้แล้วถ้าเกิดอยู่สมมุติว่าเกิดอยู่ประเทศเช่นประเทศที่ลำบากลำบากอย่างเช่นแถวแอฟริกา ก็ต้องได้เกิดอยู่อย่างนั้นเกิดอยู่อย่างนั้นแล้วเกิดอยู่อย่างนั้นอีกไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติ ก่อนที่จะได้มาเกิดในถิ่นที่มีเครื่องอยู่เครื่องกินเครื่องดำรงชีวิตแบบสมบูรณ์อย่างแถบทวีปเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้นี้ ไม่ใช่เอเชียเหนือกับตะวันออกไกลนะ เอเชียเหนือกับตะวันออกไกลและเอเชียตะวันตกยุ่งยิบหายนะตอนนี้
ครับ
ยุ่งเป็นแถบยาวเลย ใช่ไหมใครก็ดูข่าวเนาะ
ครับ
ยุ่งแถบยาวเลยจากเอเชียตะวันออกไกลไปจนถึง จากเอเชียตะวันออกเอเชียกลางเอเชียตะวันตกเป็นหมดเลยมีรอดอยู่ริมเล็กๆเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลงมาเนี้ยแค่เนี้ย ลงใต้ไปโน่นอีกติดหนักนะ บ่อก๊าซบ่ออะไรแตกทะลุกันตะพื้นตะพือ เมื่อวานก็คุยกับคุณปลัดที่ปตท.บอกว่าเขาไม่ถอดชุดเสื้อเกราะเขาไม่ถอดชุดเหล็ก เขายังเตรียมเล่นงาน พวกเจาะน้ำมันในดิน
เผาไปแล้วครับที่อินโดครับ
หึ
ไม่ใช่เผาปล่อยน้ำมันรั่วไปแล้วครับที่อินโด
นะแล้วก็รั่วที่เม็กซิโกแล้วก็รั่วที่อ่าวอะไรอีกเพิ่มขึ้นมา
ปรับปตทหลายหมื่นล้านเลยครับ
ปรับปตท.
สี่
6-7 หมื่นล้าน
ครับประมาณนั้น
มันปิดไม่ได้นะ
บิดไม่ได้บิดไม่ได้
ไอตอนสูบมันก็สูบขึ้นมามันก็ยากอยู่หรอกไอตอนมันขึ้นเองแม่งมันเสือกขึ้นซะจน
อืม
ขึ้นแบบบ้าเลยนะ ท่อใหญ่นี่ปืดปืดปืดขึ้นมา แล้วก็ไหลยาวเลยทีนี้ ก๊าซมันไม่ใช่ก๊าซไหลไปแล้ว อยู่กับน้ำธรรมดา ไอ้ที่เปลือกตมของก๊าซเนี่ย ไหลไปไอ้ระเหยของมันก็ขึ้นทีนี้
อืม
ขึ้นเกิดมลพิษตามสายทางที่มันไหลไปยาวเหยียด ดูข่าวแล้วอ้าวปตท.ถูกฟ้อง ทีแรกเรียกร้อง 1,000 ล้านดอล ต่อมาเอา 2,000 ล้านใช่ไหม
ขึ้นมาเรื่อยๆที่อินโดเรียกร้องนะ
วันนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วมั้ง นี่แหละเมื่อบาปมันเข้าถึงมันบีบมันเหล็กหนาก็ไม่อยู่ ไม่รู้มันเป็นยังไงเหล็กหนานะไม่ใช่เหล็กไม่หนา มันมีฤทธิ์ไงพวกนี้ เตือนไปหลายครั้งนะพวกเนี้ย
นี่ขนาดหลวงปู่เตือนไปหลายครั้งแล้วนะ
เตือนหลายครั้งมาก
เกิดจนได้
ไม่เอา
ในคณะปตท.ก็เห็นว่าเป็นคนที่ถือพุทธศาสนาแต่อยู่ในเมืองไทยจะเป็นศาสนาไหนก็ตามแต่คือคนในเขตเดียวกันก็เตือน ศาสนาไหนก็ทำให้เขาได้นะการอุทิศส่วนกุศลให้แก่พวกชาวคริสต์ที่เขา หวงแหนอันนั้นของเขาอยู่ แต่มันก็เฉย คนดิ้นก็ดิ้นคนเฉยก็เฉยอย่างว่าเนี่ย มันก็เลย ไม่สมบูรณ์ ไม่คุ้มกันได้ ไม่คุ้มกันกันได้ว่างั้นเถอะ น่ากลัวมาก แล้วคนที่ถูกน้ำก๊าซไหลออกมาลวกนั้นก็ตายเมื่อ2 วันผ่านมานี้ หารูก็ไม่เห็น ไม่รู้รั่วออกมาตรงไหน แต่ออกมาจากท่อที่เขาล้างนั่นแหละ แต่หารูไม่เห็น ไม่รู้เห็นหรือยังนะรูตอนนี้ แต่คนที่ถูกลวกตายแล้วพอหนังต้องพันผ้าก๊อซไปหมดอ่ะ หนังชั้นนอกลอกหมด แล้วก็เปื่อยจนคางไอ้ตรงนี้ทะลุขึ้นมาเนี่ย พวกนี้ต้องเคยกินเหล้ากินเบียร์เคยเล่นการพนันเคยพูดโกหกเคยพูดหลอกลวงเคยอะไรทะลุจากนี่ ขึ้นมานี่ไอ้แรงเปื่อยของ น้ำร้อนก๊าซน่ะ ก๊าซร้อนที่มันพุ่งจวดออกมา ลวกคนร้อนประมาณ100 กว่าองศา เพราะเขากั่นอยู่ประมาณ 600-700 องศาอยู่นะ กันองศาสูงมาก เพื่อให้ไอระเหยมันขึ้นไปน้ำใสๆก็ไหลตามท่อไปควบเย็นแล้วก็ลงไปในถังนะแล้วก็เอามาบรรจุให้พวกเรามาใช้เนี่ย งานเขาก็หนักน่ากลัว ก็น่าเห็นใจอยู่แต่ว่า เมื่อเตือนไปแล้วไม่แก้ตามก็ไม่รู้จะยังไง พอทางนั้นโทรมาบอกก็โอ้ยก็อยากแก้อยู่แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ คานั่นคานี่คาก็คาไป เห็นไปปลูกป่าไปสร้างอะไรแต่ไม่รู้ได้อุทิศบุญดังบ้านไหม คงไม่ได้ให้เขามั้ง เขาก็แค้นเพิ่มทวีขึ้นตะพื้นตะพือ เขาไม่หยุด เดี๋ยวนี้ยังใส่เสื้อเกราะอยู่นะ โอ้มันทำตัวมันหัวแหลมๆเหมือน ลูกธนูนี่ไหม พุ่งปื๊ดไปมันไม่มีอะไรขวางมันได้ หัวเหล็กอันนั้นนะ ไอ้ปีศาจนั่นนะ ไอ้แค่มันจะเจาะท่อของเขานะโอ้ยง่ายมาก ทะลุภูเขามันทะลุได้เลย ไอ้แค่ท่อเหล็กหนา ประมาณเท่าไหร่ ประมาณนิ้วสองนิ้วเนาะ พุทเดียวแค่นั้น ทะลุภูเขาได้นะพวกนี้นะ แข็งแกร่งอยู่นะเขามีฤทธิ์
แล้วตัวเขาไม่เป็นไรเหรอฮะเวลาเจาะปุ๊บแก๊สมันพ่นมาใส่ตัวเขาไม่เป็น
เขาไม่เป็นไร เพราะเขาอยู่ในมิติอีกอันหนึ่ง เขาก็ระวังแหละ ถ้าไม่ระวังก็เป็น แต่เขาระวัง ฉะนั้นพวกเราอยู่บนวัดป่านี่ก็ไม่ได้ตื่นกลัวอะไรมากนะ แต่ถ้าหากมันเกิดที่ใดๆผลกระทบมันก็ถึงนะ หากเป็น พวกเกี่ยวข้องในชุมชนในเขตแดนประเทศเดียวกันในราชอาณาจักรเดียวกัน ถ้าหากน้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมหลายๆเมืองเขาไม่มีที่ไป ก็อย่าคิดว่าป่าวัดสามแยกจะเหลือสิเนาะ ใช่ไหมล่ะคนไม่มีที่ไปยืนอ่ะ ก็ต้องโอ้ยไปอาศัยวัดไปอาศัยวัดสามแยกแถวๆนั้นมีภูเขาอยู่ ไปไปมาๆก็มีแต่ทุ่งขี้คนเลยแถวนี้ เต็มเพราะคนไปไหนเอาขี้ไปด้วยนะ
ขี้ก็ขี้
แม่น้ำแต่ละสายแต่ละสายนี่ก็ โอ้คงจะ หนักอยู่เนี่ย ดังนั้นตอนนี้หาวิธีแก้ไว้ก่อน มันอันตรายน้ำก็ขึ้นมาก ความร้อนก็เผาผลาญมากหลายประเทศไฟไหม้ก็มีน้ำท่วมก็เยอะ ทั้งน้ำท่วมทั้งไฟไหม้ในถิ่นเดียวกันก็เยอะอีกตอนนี้ ใครคิดดูสิประเทศรัสเซียจะเกิดไฟไหม้แบบป่าที่เคยเป็นป่าน้ำแข็งเนี่ย
อืม
แล้วปีนี้คิดดูสิใครคิดว่ามันจะลุกไหม้ได้เหรอ
อืม
แต่ปีนี้มันลุกสูงเป็น200 เมตรเลยไฟ
อืม
ลุกวืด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 ลุกเป็นทางยาวยาวยาวสุดท้ายก็ลุกลามไปตรง หมู่บ้าน ไอ้บ้านถูกไฟ มาอยู่ใกล้มันละอุร้อนทีนี้พอละอุร้อนไอระเหยบ้านก็ขึ้นพอไอระเหยบ้านขึ้นมันไอระเหยมันก็เป็นควันอ่อนๆเป็นก๊าซใช่ไหมล่ะ ไอ้ไฟที่ลุกผ่านบ้านเนี่ยก็ตึ๊บลงไปในบ้าน ก็บึ้ม ดูข่าวโอ้โห
นั้นชาวที่ทำเหมือนกันใช่ไหมหรือว่าเป็นภัยธรรมดา
เขาว่าเกิดจากฟ้าแลบลงมา
อืม อืม
มันไม่ใช่พวกนี้จะเป็นใคร
อืม
ฟ้าแลบฟ้าครึ้มมาหน่อยๆฟ้าแลบแล้วหายนะไอ้ครึ้มหายเลย
ไม่หายเลย
เดี๋ยวไอ้ครึ้มหายไปแล้วไอ้ไฟก็ลุกทีนี้
ไม่หายเลย
หิมะเคยมีมันหายหมดเลยหิมะตรงนั้น แล้วก็แห้ง แห้งแล้วก็ไหม้ง่ายๆมันหนาวแห้งง่าย มันไม่เหมือนร้อน ร้อนมีไอระเหย
ครับ
แต่หนาวนี่ถ้าดูถูกแดดเผานี่หนาวนี่แห้งแบบ ไม่ต้องห่วงละ บนหิมะนั้นไม่ใช่มีน้ำชุ่มนะอากาศไม่ชุ่มนะแห้งอย่างเดียว บนทะเลหิมะนั้นน้ำแข็งนั้น ทีนี้เมื่อน้ำแข็งละลายหมดปุ๊บ มันยังมีความหนาวอยู่ทีนี้มันแห้งไวมาก พอไฟแวบลงมาปั๊บเท่านั้น ลามตะพืดเลยทีนี้ ไอ้ไม้ล้มลงไปน่ะ ต้นนี้ล้มต้นนี้ล้มต้นนี้ล้มไปโครมโครมโครมไอ้หินตกออกจากตรงนี้กลิ้งลงภูเขาทีนี้กระทบก้อนนั้นบ้างกระทบก้อนนี้บ้างก้อนนี้เกิดไฟก้อนนั้นไม่เกิดก็ไม่เป็นไรก้อนนู้นเกิดไฟทีนี้แวบปั๊บติดควันขึ้นก็ตู
อืมไป
มันเป็นแผนงานของพวกปีศาจถ้าดูตามศาสนาเรา
อืม
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์มั้ง ดูท่าเนาะ ตามตำรานี้บอกว่าจะเหลืออยู่เฉพาะผู้ที่ทำความดีว่า คิดดูนะ อยากทำดีก็ทำซะไม่อยากทำดีก็ทำไป เพราะอันตรายไม่ยกเว้นใคร เวลามันเข้าถึง ถ้าเป็นนายเวรเราแต่เก่าก่อนมันตามเห็นว่าเราทำผิดปั๊บนี่ มันทำเราง่ายมาก แต่ถ้ามันตามมาเห็นว่าเราทำถูกเนี่ยมันก็หาวิธีอยู่อ้อมไปอ้อมมาอยู่นั่นแหละแต่มันไม่ได้ช่อง พระพุทธเจ้าก็สอนพวกเราไว้แล้วว่า หากทำถูกต้องมารมันเข้าไม่ได้ แม้เข้ามาใกล้มันก็ทำอันตรายไม่ได้นะท่านบอกไว้อย่างนั้น และไม่เห็นอำนาจอะไรที่จะข่มยากเหมือนอำนาจหมู่มารนี้ ไม่เห็นอะไรล้างยากเหมือนตัณหาของตนท่านว่า
อืม
เฮ้ยชัดเลย กิเลสพอล้างได้อยู่ความเศร้าหมอง หาฌานหาสมาบัติหาอะไร ข่มไว้ก็ได้ แต่ล้างตัณหาความทะยานอยากนี่โอ้ ล้างยากมาก แต่ก็มีวิธี พระพุทธเจ้าสอนพวกเราไว้แล้วมีวิธีล้างอยู่ ทำให้ถูกต้องล้างได้ ทำไม่ถูกล้างไม่ได้ กดรหัสไม่ถูกไม่เข้า <laughs> เป็นอันตราย ฉะนั้นต้องเชื่อมรหัสระหว่างพวกเรากับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ได้ เพื่อไม่ให้รหัสเราเสีย เดี๋ยวนี้มันถือรหัสผิด ไปถือเครื่องรางของขลังหลวงปู่นั่นเสกหลวงพ่อนี้เสกโอ้ยเอาสักขลังจังไอ้คนเสกตายไปก็ยังขลังอยู่เขาว่า เอาอะไรคนเสกมันตายทำไมอ่ะ มันขลังนักขลังหนาแล้วมันตายทำไมเนาะ ที่จริงมันดีอยู่ที่ความดี ไม่ได้ดีอยู่ที่ใครอ้อนวอนหรือใครเสกให้ สวดขอให้เจริญขอให้มีความสุขขอให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานถ้าไอ้คนคนนั้นทำชั่วสักอย่างก็ เจริญไม่ได้ เสื่อมลงเสื่อมลงเป็นธรรมดา พูดอะไรอีกเนาะ คิดหาโลโก้ใหม่ ไปคิดกันใครได้ข้อไหนก็เสนอมาเด้อ
ต้องใช้คำว่าหยุดทำลายพระพุทธศาสนาดีไหมครับเพราะว่าทำร้ายนี่เบามากเลย
เขาไม่เอาละหยุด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 เนี่ยเขาว่า
เพราะว่าไม่เอา
มีผู้เสนอมาอยู่ตอนนี้ยังไม่ทันได้ คิดออกหรอกว่าจะเอาไปรูปไหน คิดไว้อย่างนั้นแหละเขียนไว้หลายๆข้อเด้อ ใครคิดออกข้อไหนก็เขียนไว้เยอะๆแล้วก็เลือกสรรแล้วค่อยเอามาเสนอ มันยาก เป็นหนังสือเป็นเตือนเป็นชวนให้ศึกษาเป็นอะไรไปแหละเนาะ
ครับ
เพื่อให้คน
ชวนให้ศึกษาพระไตรปิฎกใช่ไหม ชวนให้ศึกษาพระไตรปิฎกให้มากๆ
ชวนให้หาวิธีป้องกันตนเองไม่ให้เกิดบาปอย่างนั้น ก็แล้วแต่ละเนาะคนนั้นเสนอมามันตอนนี้มันหลายหลายพันหลายหมื่นหัวมันก็ ป่านนี้คิดกันแล้วล่ะว่าจะออกมารูปไหน เพราะคนไปทางใต้ก็จะเห็นแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ครับ
คนไปทางอีสานตะวันออกก็เห็นแบบหนึ่ง คนอยู่แถวระหว่างกลางเนี่ยบริเวณนี้ก็อย่างหนึ่งคนอยู่แถวภาคกลาง อันนี้กลางประเทศ แต่ภาคกลางมันอยู่ค่อนไปข้างใต้ แถวกรุงเทพก็เห็นอีกแบบหนึ่ง ทางเหนือก็เห็นอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นแต่ละมุมเห็นมานี่คือชาวบ้านชาวเมืองไม่ได้ศึกษา มาก มากเลยไม่ได้ศึกษา ผู้ได้ศึกษามีน้อย ทีนี้ผู้ได้ศึกษากลับปิดเอาไว้ไม่เปิดเผยทีนี้ มันหลายคำอยู่แหละเนาะคิดออกก็เป็นคำดีๆพอใช้ได้ แต่ไม่รู้เขาจะชอบคำเราหรือเปล่าเนาะ ถ้าคณะไม่ชอบก็ใช้ไม่ได้เนาะ
ลงมติประชุม
คุยกันก่อน คงคิดกันแล้วมั้งจะเสนออะไร เนาะทางไกลก่อน วันนี้ไม่มีคำถามมาเนาะยังเรียกเนาะ มีถามมาหาเสือโปรดหรือยัง มีถามหรือยังฮะ
ถาม
ถามเลยถามเลยเอา
หลวงปู่ มีอะไรชี้แนะให้ที่ว่าโรคหัวใจหาย
หาหมอสิ หาหมอ
หามาแล้วค่ะ
หาหมอแล้วก็ให้บุญ ให้บุญแก่พวกที่ทำให้เกิดโรคหัวใจ
ที่หนังสือหลวงปู่ที่อ่านนี่
ใช่ ทำตามนั่นแหละ แต่ต้องถือให้ตรง
เออนะหน้า
ถือเลี้ยวๆไม่ได้ ตรงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆ ไม่มีวัตถุเป็นตัวแทน ถือพระพุทธเจ้าให้ได้ พระธรรมวินัยนะ ถือพระพุทธเจ้า ถ้ามั่วไม่ได้ ไม่ได้ผล อ่านดูหมดหรือยัง
เพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาไม่ใช่ต่อมาก็ เนี่ยพูดเล่นอีกแล้วเนาะ ผิดสูตรอีกแล้ว เพิ่งมาคือมาใหม่ ศึกษาซะก่อน วิธีการในหนังสือนั่นแหละ
มาอยู่นี่เลยได้ไหมคะ
ใช้ได้ อะไรนะ
มาอยู่นี่เลยได้ไหมคะ ศึกษา
ได้ถ้าทำไม่ผิดข้อวัดปฏิบัติที่เขามีไว้ให้ มีคนมาอยู่หลายคนนั่น หลายคน แต่ถ้าผิดเขาไล่หนีตอนนั้นแหละ ตอนที่ผิดนั่นแหละ หากผิดไม่แก้เขาไล่กันใช่ไหม ไม่ให้พระไล่นะ พระไม่ได้มาไล่ โยมไล่กันนี้ ศึกษาดูสิข้อวัดเขามีให้ ไม่ต้องถามอาตมาหรอกว่าอยู่นี่ได้ไหมถามท่านเลย เข้าใจ ถามเจ้าของนั่น มาถามพระทำไมเนาะ
ครับ
ระเบียบมันมีแล้วใช่ไหมล่ะมีข้อนั้นเป็นงั้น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 ใช่ไหมตา
ครับ
ที่เคยมาศึกษาเนาะ
ครับครับ
ตามนั้นเป๊ะเลย
ครับ
ทำได้ก็เอาทำไม่ได้ก็ ไม่ได้อยู่แล้ว
ทีนี้ก็จะมาศึกษาอีกเลย
ก็ดี
ครับ
อาตมาดีใจด้วย เห็นคนมาศึกษาดี ความรู้สึกดี เพราะผู้เลี้ยงดูอาหารการกินเสียค่าฟืนค่าไฟสูบน้ำอาศัยให้ใช้มีคนทำอยู่
ก็ทำร่วมกัน
คงยังไม่เลิกทำหรอกมั้ง
แต่ว่ามีสงสัยแต่จะขอถามหลวงปู่อีก
อะไร
สมมุติว่า ผมหรือญาติที่ตายอยู่ทางบ้านแต่ไม่ต้องการพระ แต่จะไปทำเผาเองทำเองนี้
ได้
ได้ไหมครับ
อุ้ยได้เผาเลย
ครับ
ตายปั๊บก็เผากันเลยตามไร่ตามนาตามสวนของเรา
คือว่า ถ้าทำมาทางนี้ไกลใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ต้องการให้พระไปสวดอภิธรรมสวดอะไร ยุ่งยาก
นั่นแหละถ้ามีญาติตายก็เผาเลย
พอตายปุ๊บ แล้วก็เอาไปเผา
เผาที่ไหนก็ได้
ที่ไร่ที่นาหรือที่เมรุของเขาก็ได้
เผาที่ของกลางก็ได้เสียค่าเผาเรียบร้อยเลย
ครับ
แต่พระไม่เอา
ครับ
ไม่ต้องเอามายุ่งเผาแล้ว
หรือว่า
แล้วทีนี้เราก็ทำบุญให้กันทีนี้
ครับก็ทำบุญ
เริ่มเลยตามนั้นแหละ แต่อย่าไปให้เงินพระ
ครับ
อย่าไปคบกับพวกละเมิดศีลก็แค่นั้นเอง
เพราะว่าพระนี่มัน หลายคาบหลายนั่นก็ คาบแต่ละคาบก็ถวายเงิน
<laughs>
เป็นถ้าไป10 องค์ก็เป็นพัน
พอมาตั้งศพไว้กุศลธรรมะเอาอีกแล้ว
ครับ
อีกหน่อยค่ำๆมาเอาอีกแล้ว เช้ามาก่อนกินเอาอีกแล้ว
ครับ
หลังกินเอาอีกแล้วค่ำมาเอาอีกแล้วโอ้วันหนึ่งนี่จะเอากับเอาไหม
เอาแต่ซอง
พวก ก็สารเลวนี่แบบ
ซองนี้ต้องแลกด้วยเนี่ย
แย่ๆเอาอะไรในเว็บ
หัวข้อการขอขมา อโหสิกรรมถามโดยอรรถวุฒิ นินวันจนกุล วันที่ 31 สิงหาคม 2010 เวลา 5:58 น.
ป้าถามไปหลายวันแล้วตัวเนี่ย
38 วินาที กราบนมัสการครับพระอาจารย์ผมมีคำถาม ถามพระอาจารย์ดังนี้ 1. กรรมใดที่ไม่สามารถขอขมาอโหสิกรรมได้ครับ
ไม่มีสักกรรม
2ถ้าหากกรรมที่ทำส่งผลไปแล้วหรือปล่อยให้เนิ่นนานหลังจากการทำกรรมอย่างหนึ่งอย่างใด สายเกินไปหรือไม่
ไม่สาย
ที่
กี่แสนล้านปีก็ไม่เป็นไร
จะขอขมา อโหสิกรรม
ขอได้หากจำได้อยู่
3ลักษณะคนบาปหนาเป็นอย่างไรครับ
ลักษณะคนบาปหนา โอ้ยก็คนทำแต่ชั่วชั่วติดอยู่ในความทุกข์ทรมาน ไม่ยอมมีการแก้ไขทำให้ตนเจริญขึ้น โอ้
4
ไม่ยากหรอกคนบาปหนา อย่าไปอยากดูเลย
รวมกับไอ้ทิ้งห่อไม่ได้ <laughs> ทิ้งห่อไม่ได้
<laughs>
บาปหนาเหมือนกัน
โทษค่ะหลวงปู่
ประพฤติผิดศีลผิดธรรมนะ
จะอุทิศให้กับคนประเภทนี้แบบไหนฮะ ประเภทบาปหนาเนี่ย
อย่าไปยุ่งมันปล่อยมันไป
นะคะ
ไม่ยอมแก้
ก็พอดีน้องชายก็คล้ายๆกันเนี่ย
เป็นเรื่องของเขาหากเขา
แล้วเขากวน
ชอบฆ่าสัตว์ชอบลักทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือชอบผิดศีลห้าอย่างใดอย่าง
อ๋อนั่น ไม่ใช่ค่ะเขาชอบ กวนๆอยู่
เป็นเรื่องของเขาเขาไม่แก้ไขเรื่องของเขา
4คนบาปหนาหมดสิทธิ์ไปสวรรค์ใช่ไหมครับ
คนบาปหนาก็ไม่หมดสิทธิ์ไปสวรรค์อาจมีบุญเก่าของเขาอยู่ บาปหนาชนิดไม่มีบุญเลยมีไหม ไม่มี คือคนนี่มันจะชั่วขนาดไหนก็ตามมันก็ยังทำดีอยู่แหละทีเล็กทีน้อยแต่มันไม่พอจะส่งผลให้ปัจจุบันและ อนาคตใกล้นี้ได้เจริญ มันจะเหลือ เศษเล็กเศษน้อยของมันรวมกันไปโน่นแหละวันใดวันหนึ่งข้างหน้า หลายแสนหลายล้านหลายล้าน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 ชาติข้างหน้าโน่น จึงจะฟื้นตัวได้ คนอยากฟื้นตัวไวก็รีบทำดีเข้ามีแค่นั้น ต่อไป
ชมพูทวีปคือที่ไหน ถามโดยจินดามณี ศุภชีพสิริ
ชมพูทวีปจำเขตไม่ได้แต่มันไล่แต่เนปาล อัฟกานิสถานปากีสถาน อินเดียทั้งหมด แล้วก็จดตะวันตกมันถึงทะเล ถึงแม่น้ำอะไรก็ลืมละ อ่านดูในพระไตรปิฎกนั่นแหละ เขายังบอกเขตไว้อยู่ นะต่อไป
2อุตรกุรุทวีปอยู่ที่ไหน
ทวีปทางทิศเหนือของทวีป ที่โลกนี้หมุนอยู่
เป็นอยู่ในโลกนี้หรือโลกทิพย์
ไม่เป็นมิติทิพย์ระหว่างสวรรค์จาตูมกับมนุษยโลก
3ปุพวิเทหทวีปถามเหมือนข้อ2ครับ
เหมือนกัน เป็นทวีปที่ต่อเนื่องกันกับทวีปทั้งหมดนี่แหละมันอยู่สี่ทิศไง สี่มุมของจักรวาล
4อมรโคยานทวีป
อะไรทวีปมันแหละ ทวีปแหละ
อันนี้หมดคำถามจากเว็บนะครับทีนี้ขอถามบ้างครับ
เอาว่ามาเว้ย
ตั้งแต่มนุษย์เนี่ยอายุประมาณ10ปียันอสงไขยแล้วก็ถอยลงมาเนี่ย ของกลับที่นับกลับหนึ่งใหม่อีกครั้งนึงหมายถึงว่าโลกดวงอาทิตย์7ดวงแล้วก็โลกแตกแล้วก็ค่อยๆรวมกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ดวงอาทิตย์ยังดวงเดียวเหมือนเดิม
ยังดวงเดียวเหมือนเดิม เป็นยังไง
โอ้ยกว่าจะไปถึงดวงอาทิตย์รวมกันเข้ามาถึง5ดวง6ดวง7ดวง มันเป็นยุคที่ฟาดการมีพุทธะไปเป็นยุคว่างๆ
ยุคว่างๆ7ดวงนี้คือยุคว่างๆ